น้ำยาขนมจีนมาแล้วจ้า น้ำยาตีนไก่นะจ๊ะ คนๆเลยจ้า คนๆเลยจ้า มาเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง น้ำยาตีนไก่ น้ำยากะทินะจ๊ะ น้ำยากะทิตีนไก่ยั่วๆนะคะ พู้นน่ะ ฮ้อนๆเลย ฮ้อนๆเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกัน เสร็จแล้วจ้า น้ำยาตีนไก่ยั่วๆนะจ๊ะ น้ำยาตีนไก่ยั่วๆจ้า แซ่บๆ เห็นตอนข้าวปุ้นบ่เนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นอยู่ทางล่างเด้อนี่ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน เรียบร้อยแล้ว กับลวก ลวกผักคันจองใส่กินกับ นี่ มีต้นหอมด้วยจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน